ทุกท่าน รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้ <coughs> อากาศก็ เย็นๆนะไม่ร้อนไม่หนาวแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดของเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วันนี้อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ในที่บริเวณของวัดซึ่งมีต้นไม้นะก็อาจจะเย็น ในระดับหนึ่งนะ วันนี้อยากจะ นำบทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเดินทาง และชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ <coughs> หาที่สุดเบื้องต้นและเบื้องปลายไม่ได้กับการที่มีการเกิด เรามาศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราก็เปลี่ยนแปลง ตัวเราก็เปลี่ยนแปลง สิ่งทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละจึงทำให้เราเข้าใจชีวิต ที่มีการเปลี่ยนไปอย่างนี้และเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เราจะต้องปรับตัวอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง <coughs> คนบางคนก็เปลี่ยนแปลงจาก การเป็นอยู่ไปสู่สภาวะของการไม่มีอยู่ที่เรียกว่าเป็นคนหมดบุญนะ นี่ก็งานยุ่งๆที่วัด ที่ตำบลหนองไข่นก ก็ที่วัดป่าหนองไข่นก ที่บ้านหนองไข่นกก็มีอยู่สองศพด้วยกัน <coughs> ก็เผาไปเมื่อวานนี้นะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ๆจากการที่เป็นคนยังพูดยังจายังกินข้าวกินน้ำกินอาหารร้องเจ็บป่วยครวญครางเพราะว่าได้รับทุกขเวทนา กลับกลายเป็นคนนิ่งอยู่เฉยๆไม่ยินดี ไม่ยินร้ายกับใครๆ <coughs> เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิต การตายของเขาก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปสู่ภพใหม่ ส่วนจะได้ภพอันใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของจิตที่เขาไปเกาะฝังกับสิ่งใด พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อจิตเกาะฝังสิ่งใดนั่นคือภพนั่นคือชาตินั่นคือที่เกิดนั่นคือทุกข์นั่นคือกรรมที่จะเกิดขึ้นในคราวต่อไป เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเลย เห็นไหมว่าพระเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> คนเรานี่นะเกิดเป็นมนุษย์แล้วเปลี่ยนแปลงไปเป็นเทวดาบ้างไปเป็นพรหมบ้าง หรือต่ำกว่านั้นก็มาได้เป็นสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตวิสัยบ้างนี่คือการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่บนโลกนี้ นะ แต่พระเจ้าทรงมาตรัสรู้บอกความจริงกับเราในความเป็นมนุษย์ทั้งหลายนะต้องปรับตัวต้องทำยังไงให้อยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้ ถ้าใครก็ตามอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็จะเป็นผู้ที่ทุกข์ระทมใจมากทุกข์ระทมกายมาก ทุกข์กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง โยมก็สังเกตดูอ่ะ เราก็เปลี่ยนแปลงตั้งแต่อยู่ในไส้ในพุง ในมดลูกของมารดาเห็นไหม แต่ก่อนนั้นเป็นนามคือเป็นสัมภเวสีสัตว์หรือภูตสัตว์อยู่ คือสัมภเวสีสัตว์ภูตสัตว์ก็คือวิญญาณของสัตว์ที่กำลังหาที่เกิดนั่นเอง แต่พอดี พอได้เกิดแล้ว นะ จากวิญญาณเป็นนามธรรมก็มาปรุงแต่งตัวอยู่ใน ในในท้องในไส้ของมารดาก็กลายเป็นรูปธรรมและนามธรรมครบสมบูรณ์เมื่อมีรูปธรรมนามธรรมครบสมบูรณ์ พระเจ้าว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่งก็มีต่อไป ก็คือหมดจาก สิ่งที่ไม่มีตัวตนก็กลับมามีตัวตนเราก็เกิดมาเป็นเด็ก เด็กอ่อนเด็กนอนหงายนะเด็กเดินเด็กคลานเด็กโตเด็กเรียนแล้วก็ผ่านวัยเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวพอเป็นหนุ่มเป็นสาวกามคุณทั้งห้ามีเยอะก็มีคู่มีครองสืบพันธุ์พอมีคู่มีครองสืบพันธุ์ก็ฐานะของความเป็นสาวก็หมดไปก็มากลายเป็นฐานะของความเป็นพ่อเป็นแม่ พออยู่ไปอยู่ไปแก่ตัวไปเราก็กัดก็กลายเป็น เป็นคนแก่ลูกก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไปมีครอบมีครัวก็มีหลานเราก็ได้ฐานะใหม่คือฐานะเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าลูกหลาน ออกลูกออกหลานไปมีอีกก็กลายเป็นโหลนโหลนเป็นเหลนไปอะไรก็ว่ากันไปที่เขาตั้งชื่อกันเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ นะ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย พระเจ้าทรงตรัสว่านี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงให้ได้ โยมบางคนทำงานหรือบริษัทห้างร้าน มีความตั้งหวังไว้ว่าเราจะทำธุรกิจของเราให้มั่นคง เมื่อทำแล้วเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้ว ได้ระยะหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรับปรุง ปรับตัวค้าขายปรับตัวเรื่องกิจกรรมอื่นๆ เพราะชีวิตนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โยมสังเกตดูเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงขนาดอาหารการกินเนี่ย <coughs> มันก็เปลี่ยนแปลงแล้ว โยมก็สังเกตดูมันเปลี่ยนแปลงขนาดไหนก็อย่างเช่น อ่า เดี๋ยวนี้เราทั้งหลายนั้น ออยู่กับสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลากลางวันนี่มีอากาศตั้งหลายอย่างเลยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็น แล้วก็ตัวเราก็มีอะไรตั้งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลง เอาเดี๋ยวหิวพอหิวแล้วเอาเอาเดี๋ยวปวดทุกข์อีกแล้วเดี๋ยวไปปวดทุกข์อีกเอาเดี๋ยวร้อนอีกเดี๋ยวหนาวอีกเอาเดี๋ยวก็ปวดทุกข์อีกวันวันหนึ่งโดยเฉพาะปวดทุกข์ในเรื่องของปัสสาวะเนี่ยหลายละครั้งเลยยิ่งเป็นคนแก่เราจะเห็นชัดเลยอ้าวเอาอีกแล้ว ทานดื่มน้ำไปเท่าไหร่ก็ไปปัสสาวะออกเท่านั้น <laughs> อย่างเงี้ยมันไม่มีเหลือค้างแม้แต่ทานอาหารไปเท่าไหร่ก็ไปไปอุจจาระออกเท่านั้นอย่างเงี้ยหรืออาจจะไม่ออกหมด แต่อย่างอาตมาก็ใช้วิธีสวนล้างลำไส้อาจจะออกหมดเลย อาหารช่วงเช้าอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเหลือช่วงเพลอย่างเงี้ย <coughs> มันก็เปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็อยู่ไม่ได้มันก็มีของบูดของเน่าในร่างกายเยอะก็ร่างกายก็ลำบากป่วยไข้นะ เอ๊ะมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลายๆรูปแบบที่อยู่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง พออยู่ๆไปบ้านของตัวเองที่อยู่มันก็ผุก็พัง ก็ชำรุดเสียหายก็ต้องซ่อมบูรณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เนี่ยพระเจ้าทรงสอนให้เราเห็นชีวิตที่อยู่กับชีวิตเรานี่แหละ ความเป็นจริงนี่แหละไม่ใช่ว่า ไปสร้างฝันหรือมโนเอาว่าต้องอันนู้นอันนี้ก็ชีวิตเรานี่แหละมันก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ <coughs> เมื่อเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ไม่ว่าเราจะตายไปหรือจะยังไม่ตายก็ตามเราก็อยู่อย่างมีความสุข อย่าลืมนะอยู่อย่างมีความสุขของพระพุทธเจ้านี่คือเข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติคือใครธรรมชาติก็คือตัวเรานี้และธรรมชาติก็คือที่อยู่นอกตัวเรานี้ เมื่อเราใช้ธรรมชาติแบบพอเพียงใช้ธรรมชาติแบบสมดุล แม้แต่ตัวเราแม้แต่อาหารแม้แต่ที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มันสมดุลกัน ชีวิตเราก็จะอยู่ได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ไม่ได้ โยมสังเกตเอาเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้ ตู้เครื่องดื่ม นั่นก็เริ่มมีแล้ว หลายคนก็รู้จักเขามีสโลแกนเต่าบินใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีตู้ละคนก็รู้จักก็ไปกดเอาก็ได้กินละเอาตังหยอดก็กดเอาแต่ก่อนก็มีคนเฝ้าเดี๋ยวนี้จะไม่มีคนเฝ้าแม้แต่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันประชารัฐอะไรนะโยมก็สังเกตดู เอา ได้ไปพูดกับตู้ขอบคุณค่ะ ใจบริการติ้งตองติ้งตองเห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็มีตู้ หมู่บ้านทั่วประเทศก็มีทุกตู้ทุกหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนนี้ไปเติมน้ำมันต้องไปหาปั๊มหาคนเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำมันหมู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย <coughs> หรือหมู่บ้านเราแต่ก่อน เป็นทางขี้ฝุ่นขี้เลนเดี๋ยวนี้ก็เป็นลูกลังหรือเป็น ซีเมนต์ไปแล้วหรือบางที่ก็ลาดยางไปแล้วอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงฮะ บ้านเราแต่ก่อนตรงนี้โอ้มีป่ามีต้นไม้เยอะเอาไปอีกทีต้นไม้ป่าหายหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ป่าไม้เป็นเหมือนเงินเหมือนทองเลยใครมีป่าไม้นี่ขาย ไม้ได้ดีมากเลยโยม ไม้นี่ขายเป็นกิโลเลยนะฮะ แล้วไม้เนี่ยมีแต่วันที่จะหมดไปเพราะการปลูกต้นไม้เนี่ยอาตมาเห็นเลยว่า อาตมาปลูกที่ ในชีวิตอาตมาเอามาปลูกอยู่สองที่ ปลูกที่อาสมพระธรรมจริกบ้านข้อเจ้าเนี่ยเอามาปลูกไปหกร้อยกว่าต้น ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาตัดกันหมดยังนะสิบกว่าปีนานแล้วนะปลูกต้นมะค่าโมงปลูกต้นยางนะฮะ แต่ว่าที่อาตมามาอยู่ที่วัดหนองไข่นกเนี่ยมาปลูกมาตั้งแต่ปีห้าสี่มาถึงตอนนี้ ต้นยางมันขึ้นไปเกือบสี่สิบเมตรละสามสิบกว่าเมตรนะฮะ เนี่ยต้นไม้มันก็ใหญ่ของมันจากต้นเล็กๆสูงแค่ แปดสิบเซนหรือหนึ่งเมตรเนี่ย เราก็เห็นต้นไม้มันพัฒนาไป ตัวเราก็แก่ไปนะเนี่ยเราจะเห็นเลยมันเปลี่ยนแปลงนะ ต้นไม้ภูเขาตัวเราเปลี่ยนแปลงมนุษย์อยู่ไม่ได้ก็ตายตายไปก็เปลี่ยนแปลงชีวิตจากมนุษย์ไปเป็นอย่างอื่น ดังนั้นขอให้โยมทั้งหลายต้องเข้าใจสภาวะของการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอย่างนี้ อย่ามัวคิดว่าโอ๊ยมันไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นไปไม่ได้สภาวะ ธรรมอันเนี้ยผู้เจ้าว่ามันตกอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยง อะไรไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงเห็นไหมฮะ มันไม่เที่ยง เมื่อสิ่งใดที่มันไม่เที่ยงตัวเราก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยงอันนี้แหละพุทธเจ้าต้องบอกมันเปลี่ยนแปลง เราทั้งหลายต้องปรับตัวอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ให้ได้ แล้วเราก็จะพบกับความสุข นะ วันนี้มีภารกิจหลายอย่างอีกเช่นกันช่วงเช้านี้ก็จะไปพิจารณากระดูก กระดูกของคนดีๆนี่แหละนอนหลับแล้วก็ตายไป หรือถูกผ่าถูกตัดถูกปาดถูกแทง แล้วก็เย็บเย็บเย็บแล้วก็ตายไปนะแล้วก็มาเผาจากมีแข้งมีขาตัวนี้เป็นเหลือแต่กระดูกและขี้ฝุ่นแล้วนะก็จะไปดูไปพิจารณา ที่วัดก็เมื่อวานนี้เผาร่างของคุณยายมอน อายุ อายุเก้าสิบแปดสิบกว่าปีนะ แปดสิบเก้าปีหรือยังไงเนี่ย นะก็ ใช้เวลาเผาอยู่สองชั่วโมง นะก็หมดแล้วไม่เหลือนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ร่างจากคนก็เปลี่ยนเป็นขี้ดินขี้เถ้านะแล้วก็อาจจะวิญญาณของผู้ที่ตายอาจจะไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็กลับมาอีกอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ตามก็ตามพระเจ้าทรงตรัสว่าการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป จะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาก็มีทุกข์ เป็นเทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดา เป็นมนุษย์ก็ทุกข์อย่างมนุษย์เป็นพระราชาก็ทุกข์อย่างพระราชาไม่ว่าจะเกิดเป็นไรมีความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างไม่โดดเดี่ยว คนที่ไม่ปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ไม่เข้าใจธรรมะนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่พดเข้ามาวันนี้มีสองท่านด้วยกันที่พดเข้ามา ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญในธรรมและอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้ได้ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นก็นึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าอ้าวสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปถ้ามันมีมันต้องเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นถ้ามันไม่มีมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ขอโมทนาขอเจริญพร